ອັນນີ້ແມ່ນປ້າເພິ່ນກຳລັງຖາງໃໝ່ອີກ กราบสบายดีเบิร์ดสุขูสุคนทุกใจทุกมุมที่นะครับทุกท่าน วันนี้เราก็มาสืบต่ออีกมาเฮ็ดกองหาคือเก่าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้นี่เราเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะมื้อนี้ต้องได้มาเฮ็ดให้สำเร็จเลยเนาะส่วนเที่ยงก็สำเร็จแล้วเนาะเราเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะมีแต่เรามาวันใดเราจะมาปลูกอันพืชผักอยู่นี่จึงคอยเอาผ้าบัดมาโปกไว้เลยเนาะถ้าว่ามีเวลานี่เราจะสับกระพากอีกมาปูบอนเฮานั่งเนาะเฮานั่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันอยากเปื้อนแน่เนาะต้องได้สับกระพากประมาณ สองสาม แผ่นมาปูไว้เนาะโอเคมีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งกับพวกเฮาได้ในหนึ่งวันมื้อนี้อันนั้นนี่แม่นมาของคนอื่นเนาะบ่แม่นมาของเฮาอดืดนี่มันบ่มาเนาะมื้อนี้นี่ตามสังเกตเบิ่งนี่น่าจะบ่ตกแล้วเนาะยังอยู่เทิงนี่แหละที่เฮายังบ่ทันเฮ็ดกองหาเนาะหันก็แม่นคนในบ้านเฮาคือกันเนาะเขามาถางหญ้าที่มันไหม้บ่ละเอียดเขาจะเฮ็ดสวนเพื่อปลูกสาลีเนาะอันนั้นคนหนึงแล้วก็อยู่นี่อีกคนหนึงนะนี่เทิงสวนเฮานี่แม่นเขาเจ้าอีกทาง ส่วนหลายนี่เสือกเลยแหละมันบ่ไหม้เนาะ มันเป็นเครือ เพราะว่าเราบ่ได้ตัดส่วนเราทาง ถ้าว่าเราตัดละเอียดส่วนเราทางนี่ มันไหม้เบิด กองไว้บนนี้เลย ให้น้องแย่เก็บอัน ไม้ที่มัน ล้มลงจากป่าเนาะ เพราะว่าไม้ที่มันแห้งแล้วนี่มันล้ม มันทับใส่ กลางสวนของเฮาเนาะ งาหรือว่ากิ่งของมันเนี่ยมันหักมันแตก ให้น้องแย่เก็บมากองไว้บนใดบนหนึ่ง ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆนี่เราสามารถ เอาเมื่อเฮ็ดฟืนดังไฟอยู่บ้านเนาะ แต่ว่า ไร่นี่มันไกลหลายคันสิแบกก็บ่ไหวเนาะ กองไว้อยู่นี้เพื่อสบายแม่จูดส่วงเฮามาปลูกพืชผักอยู่นี่เนาะ แม่จูดเพราะว่าแม่กับพ่อนี่ สูบยาตลอดเนาะเฮามาทุกครั้ง นี่พ่อแม่ต้องได้ดังไฟเพื่อ สูบกอก อันนี้แม่นป้าเพิ่นกำลัง ทางไม้อีกเพื่อเพิ่นจะปลูกสาลีหรือว่า พืชผักต่างๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งมันไหม้ดีเนาะ อันนี้แหละบริเวณที่เพิ่นจะปลูกเนาะ มันไหม้ค่อนข้างดีเพิ่นก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดสวนอยู่นี่เนาะ ນີ້ເບື້ອງທີ່ເພິ່ນກຳລັງຕັດໄມ້ທີ່ມັນໄໝ້ບໍ່ລະອຽດ ກອງໄວ້ເປັນກອງເປັນກອງແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍຈູດອີກ ເໝືອນກັນກັບທີ່ເຮົາເຮັດນີ້ແຫຼະ ແຕ່ບ່ອນນີ້ນີ້ແບບວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ຖາງເນາະ ຊ່ວງເຮົາຖາງເນາະ ລໍຖ້າແບບວ່າມັນໄໝ້ເອງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນໄໝ້ຄ່ອນຂ້າງດີ ເຂົາກໍເລີຍຕັດສິນໃຈມາສ້າງສວນເນາະ ປ້າຄົນນັ້ນກໍຄືກັນເນາະ ເຫັນບໍ່ ຢູ່ເທິງໄຮ່ຂອງເຮົາມັນໄໝ້ດີ ກໍເລີຍເຂົາຕັດສິນໃຈມາເຮັດສວນອີກ ເຂົາໄດ້ປູກພືດຜັກ
Duduk,
ใส่แล้วก็ไกลดู
orang malam petoi kak. Nun red bung dut ini tem nun. Ôi nào.
มีแต่บ่นี้อีก มีต้นไม้ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ เพราะว่ามันไหม้บ่ละเอียด ใบนี่มันไหม้เบิด แต่ว่าลำของมันนี่มันยังหลาย ต้องได้เก็บมากองไว้บ่อนเดียวเลย
นกตึงอัดเออดูปริงกราสนาอะไรบอกอ้อยจ้ะเบียกอะไรจะลอดเข้าไปปริงเบียก
เฮาเฮ็ดกองห้านี่เบื้องลุ่มนี่เฮาต้องซอกไม้น้อยๆมา ยัดใส่เพื่อ สบายเวลาเฮาจูดมันไหม้ไว แบบนี้เฮาเฮ็ดเพื่อสบายเวลาเฮาจูดเนาะ มันไหม้ไว คือตอนนี้เราเฮ็ดกองห้าก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะ พอดีสิบโมงเราเฮ็ดสำเร็จ บางทีเราสิพาน้องแยกย่างไปตัดไม้ไผ่เนาะ เพื่อเรามาสับกระพาก เราจะปูไว้บอนเทียงที่เราเฮ็ดไว้ ถ้าว่าเราบ่สับกระพากมาปูนี่มันเปื้อนเวลาเรานั่งเนาะ ความจริงถ้าว่าฮอดสิบเอ็ด สิบสองโมงเราก็บ่ได้เฮ็ดดอก แต่ว่ามื้อนี้มันแล้วไวเนาะ ก็เลยตัดสินใจ สับกระพากซะมันจึง ฮอดสิบเอ็ด สิบสองโมงเนาะจึงค่อยกลับบ้านให้ได้เฮ็ดเวียกให้แบบว่ามันเต็ม ที่เนาะสำหรับคาบเช้า เราตัดเอาสี่อัน เราสิแบกเอาเมื่อสับบอน เราเฮ็ดเที่ยงเลยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันค่อนข้างเฮวแน่เนาะ สับอยู่หั่นมันจึงง่าย น้องแยกเอาพาเมื่อเด้อ โอ้สี่แผ่นเนี่ยมันเหลือเนาะ สามแผ่นนี่แหละพอดี ขยะละ เอามือไว้ แต่เราจะสับสับเลยเนาะ ເຮົາຈະສັບບ່ອນໃດແບບວ່າມັນຍັງບໍ່ຖືກສັບນີ້ ເຮົາຈະສັບເລີຍເນາະ. ຖືວ່າສຳເລັດແຜ່ນໜຶ່ງເນາະ ກໍຈະຕໍ່ແຜ່ນທີສອງອີກ.
ถือว่าสำเร็จเนาะ เฮาสับกระพากสี่แผ่นเนาะ สี่แผ่นก็พอดีเลยเนาะ มีแต่เฮาจะขุดดินน้อยนึงเนาะ เพียงให้มันเสมอเวลาเฮาปูเนาะ ให้น้องแยกขุดดินน้อยนึงเนาะ สัมพอดีเฮาใส่แผ่นหนึ่งเนาะ คือตอนนี้พอเฮาเฮ็ดอันกองห้าก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดเสริมอีกอันเที่ยงก็คือเฮาได้ตัดไม้ไผ่มาซับเป็นกระพากเนาะ เมื่อเฮาได้ลงมาปลูกอันสาลีหรือว่าพืชผักอื่นๆนี่เฮาต้องได้เอาผ้าบัดมาปกเลยเนาะ ตอนนี้นี่น่าจะดนเฮาจะเข้าไปในสวนที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ เพราะว่าให้ใกล้ๆบ้านก็ยังบ่แล้วเนาะ เฮาเฮ็ดเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยนะ ต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของเฮาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งนะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกครั้งนะ ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไป.